มาดูผลที่มันต่อเนื่องมาจากสถานการณ์ชายแดนนะครับยังคงต้องมีปฏิบัติการทำลายระเบิดที่มันตกค้างจากการสู้รบครับขณะที่ประชาชนตามจังหวัดชายแดนก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าการสู้รบเนี่ยมันจะหยุดมันจะจบลงได้นะครับยังมองว่าน่าจะมีการปะทะในรอบที่สามครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับชุด อี โอ ดี นะเข้าทำลายจรวด BM-21 นะครับตกค้างในพื้นที่ป่าสาธารณะที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อจะได้คืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับชาวบ้าน ไปเจอหลุมระเบิดเนี่ยสามสิบสองหลุมนะครับแล้วในจำนวนนี้สองหลุมมีจรวดที่ยังไม่ทำงานก็เลยต้องเก็บกู้นะครับแล้วก็ทำลายพร้อมกับเก็บชิ้นส่วนวัตถุพยานได้ถึงสองร้อยสิบสี่ชิ้นส่งให้ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานเจ้าหน้าที่ฝากย้ำประชาชนนะครับถ้าเจอวัตถุต้องสงสัยให้รีบแจ้งอย่าไปหยิบจับนะสัมผัสเพื่อความปลอดภัยส่วนบรรยากาศการค้าที่ตลาดชายแดนช่องจอมช่วงหยุดยาวปีใหม่ก็ไม่คึกคักนะไม่ได้คึกคักเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่า ประชาชนนักท่องเที่ยวก็ยังไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยครับมีเพียงคนในพื้นที่ออกมาซื้อของกินของใช้แต่ว่าก็ยังบางตาครับขณะเดียวกันในพื้นที่ชุมชนโอเสม็ดที่อำเภอกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยอยู่ตรงข้ามกับจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมเนี่ย มีคนกัมพูชากลับมาขนย้ายข้าวของในบ้านเรือนจำนวนมากครับแล้วก็มีการโพสต์คลิปลงในโซเชียลด้วยนะพูดบรรยายใจความว่าลาแล้วโอเสม็ดไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาอีกนะครับ
ค่ะ
นะ เพราะว่าทาง คนกัมพูชาเนี่ยก็คือ ต้องกลับประเทศตัวเองแล้วนะครับในชุมชนโอเสม็ดเนี่ยถูกทิ้งร้างเพราะว่าทางการกัมพูชาไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยกลับเข้าพื้นที่ทำให้คนชายแดนตั้งข้อสงสัยนะว่าเขากำลังจะมีแผนโจมตีเราอีกหรือเปล่านะครับฟังเสียงแม่ค้าครับ
อืม
สายตายาวอันนี้
เออ อันนี้ยาว
เขมรหยุดยิงเนี่ยเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อ๋อ
ไม่เคยเชื่อเขมรเขมรไม่มีสัจจะ
แล้วการ แล้วก็ให้อพยพแบบนี้เราคิดว่ามีแผนอะไรใช่ไหม
ก็น่าจะนะ
ไม่ไว้ใจเลย
ไม่ไว้ใจ พื้นแผ่นดินไทยเรานี่ต้อง เหมือนเดิมต้องอยู่กับที่ต้องอยู่ตาม แนวของของเรา
อย่ายอมใช่ไหม
เราไม่ยอม
อืม
เราจะอยู่เคียงข้าง ทหารพระราชาของเราตลอด
อืม ถ้าเขมรเปิดศึกมารบมาก็ให้ทหารไทยทำเต็มที่ใช่ไหม
เต็มที่จ้ะให้เต็มที่
ชาวบ้านพร้อม
ชาวบ้านพร้อมทุกคนเลย
อพยพออก
อพยพออก
สำเนียงเหมือน
ส่วนในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับฝ่ายปกครองแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านชรบก็ไปสำรวจนะเรื่องของลูกปืน BM-21 บ้างอะไรบ้างนะครับที่ตกค้างอยู่ในชุมชน เจอกว่าหนึ่งร้อยสามสิบลูกนะครับเราขึ้นไม่ผิดนะหนึ่งร้อยสามสิบลูกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ค่ะ ค่ะ
กิ่งไม้
หนึ่งในชรบนี่ก็เข้าไปกรีดยางพาราในสวนของตัวเอง
จ้ะโดนกิ่งไม้แล้วก็ หล่นลงมาตรงพื้นดิน
ไปเจอเลย จรวดครับ
แล้วก็กระเด็นไปโดน
นะลูกจรวดนะครับก็กันพื้นที่ไว้เพื่อความปลอดภัยรอให้ทาง
ต้นไม้
อี โอ ดี เข้ามาทำลายครับ
ที่กระสุนมาจากฝั่งนี้
อืม
แล้วก็มาโดนกิ่งไม้
อืม
จ้ะโดนกิ่งไม้แล้วก็ หล่นลงมาตรงพื้นดิน
อืม
แล้วก็กระเด็นไปโดนต้นไม้แล้วก็ลูกก็แฉลบไปอยู่
อืม
ตรงนั้นนะจ๊ะ
โอ้คือคือ กระเด็นไป
จ้ะ
อันนี้แตกแตกเลยใช่ไหมครับ
ก็แยกเป็นสองส่วน
อืมคือยังเจออย่างต่อเนื่องอยู่ใช่ไหมนี่
จ้ะ ก็
ของของจรวด
จ้ะ
นี่นะฮะชื่นชมเจ้าหน้าที่ชรบทุกท่านเลยเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีบทบาทในการที่จะเข้าไปตรวจตราดูแลความสงบเรียบร้อยของพื้นที่นะครับแล้วก็ได้เหมือนกับเป็นแนวหลังนะในการเฝ้าระวังอะไรต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จภารกิจนะไปดูเรื่องของกระสุนตกค้างนะครับซึ่งน่าจะยังมีอีกนะช่วงนี้ก็จะเน้นสำรวจทำลายระเบิดที่อยู่ตามไร่นานะเพื่อความปลอดภัยส่วนตามพื้นที่ป่าอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้าสำรวจในภายหลังนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ